สวัสดีครับ นี่คือรายการ TNN Startup เปิดโลก Startup เพื่อพลิกโฉมสู่เศรษฐกิจดิจิทัลทาง TNN ช่อง 16 และทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ เจอกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดี 10:30 น.กับผมเล็กมนชัยวงศ์กิติไกรวันครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้จะพามาคุยกับอีกหนึ่งผู้ประกอบการที่เขาใส่ใจเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยี ในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีชีวภาพ เอามาต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มในธุรกิจปศุสัตว์ รวมไปถึงธุรกิจอาหาร เขาคิดอย่างไรทำอย่างไร และศักยภาพแลบของไทยเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
บริษัท Biosci Animal Health จำกัดมหาชน หรือ BIS เพิ่งจะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ MAI เมื่อเร็วๆนี้ครับ เป็นธุรกิจที่เกิดจากการรวมตัวกันของสัตวแพทย์นำเข้าผลิตและจัดจำหน่ายเวชภัณฑ์และอุปกรณ์สำหรับสัตว์และสัตว์เลี้ยง จุดที่น่าสนใจคือการพัฒนาชุดตรวจโรคสำหรับสัตว์ ซึ่งเป็นการตรวจเชิงรุก เพื่อป้องกันความเสียหายจากโรคระบาดที่อาจจะเกิดขึ้น และต่อยอดจนถึงการตรวจเชื้อโควิด -19 ในสินค้าเกษตรได้ครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยธุรกิจหลักเราเกี่ยวข้องกับปศุสัตว์นะครับแน่นอนเวลาเราเลี้ยงสัตว์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญเราดูแล สัตว์ทั้งห่วงโซ่ของอาหาร เนื่องจากสัตว์เนี่ยก็คือนอกจากการผลิตระหว่างการเลี้ยงเราต้องตรวจสุขภาพของสัตว์ นะครับการตรวจสุขภาพของสัตว์เนี่ยแน่นอนหลังจากเราทำวัคซีนไป เราต้องการเช็คว่าสัตว์เหล่านี้มี วัคซีนมีภูมิคุ้มกันที่เพียงพอในการป้องกันโรคไหมนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก่อนที่เขาจะเข้าสู่โรงเชือดเราต้องตรวจสอบว่าสัตว์เหล่านี้มีความปลอดภัยทางด้านอาหารก่อนไปสู่คนหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราในส่วนของสัตวแพทย์ เมื่อเราเริ่มพัฒนาในส่วนของการขายชุดตรวจ และจัดจำหน่ายชุดตรวจ เรามีมุมมองว่าเราน่าจะทำชุดตรวจเองนะครับเพื่อลดการนำเข้าจากต่างประเทศ
ทีนี้แหละครับคือเรื่องพวกชุดตรวจอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนกับสัตว์เนี่ยทำไมคนไทยถึงควรจะต้องมีเทคโนโลยีและนวัตกรรมของคนไทยเอง
ส่วนหนึ่งมันลดการนำเข้าอยู่แล้วนะครับ ส่วนที่สองที่ผมเห็นมีความสำคัญมาก
ครับ
แล้วก็เราสามารถทำได้ดีนะครับ ก็คือการที่เราสามารถเพิ่มคุณค่า นะครับ แล้วก็สามารถ apply ชุดตรวจเหล่านี้ให้มัน match กับคนไทย match กับสิ่งที่เราต้องการตรวจ แม้กระทั่งอุปกรณ์บางตัว เราสามารถ apply มันจากความซับซ้อนและเครื่องใหญ่ ๆ ให้มันสู่เครื่องที่เล็กลง แล้วก็มีความง่ายสะดวกในการใช้ รวมถึงราคาถูกลงครับ
อ๋อฮะมันก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
ฮะ พัฒนาตัวชุดตรวจยังไงครับ
ทางบริษัทเนี่ยก่อนหน้านี้เราเล็งเห็นความสำคัญของการทำนวัตกรรม นะครับ เราเริ่มทำนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องชุดตรวจโดยการได้รับความร่วมมืองบสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับ เราทำชุดตรวจด้วยแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Real Time PCR หลังจากนั้นเนี่ยตอนนั้นที่เราทำนะฮะเราทำตัว โรคเกี่ยวกับเรื่องของพิษสุนัขบ้า ซึ่งเป็นโรคสัตว์สู่คน เราพัฒนาในส่วนของแพลตฟอร์มนี้ ก้าวเข้าไปสู่ในส่วนของโรคในสัตว์ นะครับ โรคที่เราทำตอนนั้นเป็นโรคที่มีความสำคัญมากนะครับ ก็คือ ASF นะครับที่ทำให้เกิดการตายของสุกรค่อนข้างมากนะครับต้องเรียนอย่างนี้ Real Time PCR เนี่ยเป็นมาตรฐานการตรวจที่ได้รับการรับรอง แบบเป็นแบบสากลนะครับ สามารถตรวจในสัตว์ที่ต้องการหาในการค้นหาเชิงรุกนะครับ แล้วก็ปริมาณการของเชื้อเนี่ยที่ค่อนข้างน้อยนะครับ สำหรับ ASF เนี่ยเป็นโรคหนึ่งที่อยู่กับมันไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยอัตราการตาย 100% เกือบ 100% ไม่มีวัคซีนรักษา ดังนั้นเราต้องหาเชื้อในเชิงรุกนะครับคือเข้าไปตรวจนะครับ
ครับ
แล้วก็คัดแยกตัวที่ป่วยออกจากฝูง อันนี้เราพัฒนาชุดตรวจ ASF หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มองว่าเราน่าจะพัฒนาชุดตรวจให้มันสามารถก้าวเข้าไปสู่ ใกล้เคียงกับคนมากขึ้นนะครับ เราก็พัฒนาชุดตรวจที่เรียกว่าโรคที่สำคัญก็คือโควิด -19 นะครับ ตอนนั้นที่เราพัฒนาเนี่ยเราใช้แพลตฟอร์ม Real Time PCR นะครับ แล้วก็ได้รับการรับรองเป็นเจ้าแรกนะครับของอย.นะครับ ณ วันที่เราตรวจเนี่ยเรามองเห็นว่าเราน่าจะเพิ่ม value creation ให้กับชุดตรวจของเรา นะครับ
ฮะ
จากการเดิมเนี่ยที่เราตรวจได้แค่ในส่วนของในคน มันควรจะตรวจได้ในสัตว์ แล้วก็ในสิ่งของ โดยเฉพาะพืชผักผลไม้
กว่าจะตรวจได้ว่าผลผลิตที่ได้นั้นปนเปื้อนเชื้อต้องสงสัยหรือไม่ ก็ต้องใช้เทคโนโลยีชีวภาพและทีมงานที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ลองไปฟังวิธีคิดของ BIS Group เรื่องนี้กันดูครับ
อย่างที่เราทราบตอนนี้นโยบายของจีนนะครับณตอนนั้นต้องการความปลอดภัย เรื่องของ zero COVID ในประเทศจีนในขณะเดียวกันเนี่ย เรื่องของอาหารเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งทางจีนเขาตระหนักว่าอาจจะเป็นตัวนำพาโรค zero COVID เข้าสู่คนหรือประเทศเขา
อ๋อฮะ
นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยพัฒนาชุดตรวจนะครับให้เป็นแพลตฟอร์มของ Real Time PCR โดยที่ทำเป็นรูปแบบของ One Health System คือตรวจได้ทั้งคนตรวจทั้งสัตว์แล้วก็ตรวจทั้งอาหาร
ในจุดเดียว
ครับผมจากตัวเดียวจาก
ฮะ
ชุดตรวจอันเดียวกัน
อ๋อฮะ
นะครับ เราได้ส่งประกวดนะครับงานนวัตกรรมในส่วนของ International Innovation Award 2021 ในปีที่แล้วนะครับแล้วเราก็ได้รับรางวัลในส่วนของนวัตกรรมของ Product ตัวชุดตรวจนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ย เราต่อยอดนะครับโดยการที่ให้ความร่วมมือกับสวกนะครับในการที่เข้าไปร่วมวิจัยเพื่อหา solution ในการตรวจทุเรียน
อ๋อฮะ
นะครับในโครงการ Zero COVID ที่จะส่งไปที่ประเทศจีนครับผม
อันนี้แหละที่ผมสงสัยคืออย่างเวลาตรวจจะ ATK PCR ในคนมันก็มีกระบวนการ และตรวจทุเรียนมันตรวจยังไงอะฮะ
การที่เรามีนวัตกรรมเองเราสามารถ apply
ฮะฮะ
นะครับนอกจาก apply แล้วเนี่ย ทำให้มันสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น เราทำสองส่วน ส่วนแรกเนี่ย Real Time PCR เนี่ยเป็นการทำชุดตรวจ เวลาใช้เนี่ยใช้อุปกรณ์เครื่องมือที่ค่อนข้างใหญ่
ฮะ
แพงและมีความซับซ้อนนะครับ เราหาเครื่องมือนะครับของ Real Time PCR ที่ค่อนข้างขนาดย่อม เป็น mobile
อ๋อเหรอฮะ
PCR นะครับ แล้วเราทำชุดตรวจที่ให้มันสามารถเข้าไปใช้กับเครื่อง ขนาดย่อมนี้ได้ นอกจากจะทำให้เกษตรกรเข้าถึงได้แล้วเนี่ยราคาก็จะถูกลง นะครับ และในขณะเดียวกันน้ำยาที่เราทำเราก็สามารถ apply ให้มันสามารถ มีความเฉพาะเจาะจงในการสกัด ที่ไม่ใช่แค่ ตัวอย่างเนื้อเยื่อของมนุษย์ ก็ไปเพิ่มในส่วนตัวอย่างของสัตว์ หรือว่าสิ่งของอย่างที่ผมเกริ่นไว้
ตัวนี้นี่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าภาคการเกษตรสินค้าเกษตรจะไปมีเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรมาเพิ่มคุณค่าได้มากคำตอบคือมีและมีเยอะด้วย
ถูกต้องครับถูกต้องครับในอนาคตเนี่ยเราสามารถพัฒนาชุดตรวจในแพลตฟอร์ม Real Time PCR กับเชื้ออื่นๆ
อ่า
ขึ้นอยู่กับต้นทางของประเทศที่เขาต้องการให้เราตรวจ
อ๋อฮะ
ครับผม
เช่นถ้าไม่ใช่แค่จีนสมมติกลุ่มประเทศยุโรปมีความกังวลเกี่ยวกับกลุ่มเชื้อโรคบางอย่าง
ใช่
กับสินค้าบางประเภทก็ใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยเอามาประยุกต์ได้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ในขณะเดียวกันอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าเครื่องขนาดใหญ่นะครับที่เดิม จะต้องอยู่ในห้องแลบขนาดใหญ่แล้วก็ต้องใช้นักวิทยาศาสตร์ที่มีความชำนาญสูงปัจจุบันนี้เราสามารถ apply มาใช้ในเครื่องที่เป็น mobile นะครับงั้นเครื่องมันก็จะค่อนข้างเล็กมากนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็สามารถสอนให้ นักวิทยาศาสตร์นะครับประจำแลบสามารถทำงานได้กับตัวนี้
ฮะ
ความท้าทายของธุรกิจนี้คือการนำสิ่งใหม่ๆเข้าไปใช้กับภาคการเกษตรที่มีกระบวนการทำงานแบบดั้งเดิม โจทย์ที่สำคัญคือการชี้ให้เห็นมูลค่าเพิ่มที่จะเกิดขึ้น และเชื่อมั่นในฝีมือนักวิทยาศาสตร์ไทยที่เก่งในระดับสากล
ความยากเนี่ยมันยากตั้งแต่จุดเริ่มต้นหรือ mindset ของ เจ้าของกิจการเลยด้วยซ้ำ
ฮะฮะ
ต้องเรียนว่าเดิมเนี่ยเขามองว่ามันเป็นการเพิ่มต้นทุน สำหรับการใช้ชุดตรวจ
ฮะ
แต่ตั้งแต่โรค ASF เข้านะครับซึ่งเป็นโรคระบาดที่ทำให้เกิดอัตราการตายในสุกรค่อนข้างสูงนะครับ เขามองว่าเจ้าตัวนี้มีความสำคัญ ต้องลงทุน นะครับต้องลงทุนชุดตรวจเหล่านี้นะครับเพื่อคัดกรองสิ่งต่างๆไม่ให้เข้ามาสู่ฟาร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำแม่สุกรสายพันธุ์ใหม่เข้าไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองคนไม่ว่าเป็นการคัดกรองคนที่เข้ามาในฟาร์ม อาจจะต้องรัดกุมเรื่องของรั้วรอบขอบชิดนะครับแล้วก็ การทำลายซาก นะครับอันนี้เกี่ยวข้องกับ Biosecurity ทั้งหมดเลยนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์บ้านเราเก่งมากๆนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะขาดเรื่องของโอกาสหรือการโอกาสในการต่อยอดนะครับวันนี้นักวิจัยทั้งหมดเลยที่พัฒนาชุดตรวจของเราเนี่ยเป็นคนไทยทั้งหมด
ครับ 100%
100% เป็นคนรุ่นใหม่นะครับ
ครับ ฮะฮะ
เพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จ จากคนรุ่นใหม่นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่เหล่านี้เนี่ยเพราะว่าสิ่งหนึ่งเขามี passion
อืม
มี passion ในการที่อยากจะทำนะครับแล้วก็อยากทำให้สำเร็จ
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ย เราเป็นคนเชื่อมจิ๊กซอว์เหล่านี้นะครับทำให้มันเกิดมาเป็นรูปแบบรูปธรรมนะครับแล้วก็สามารถทำให้มันเกิดเป็น
อืม
commercial ได้
แผนธุรกิจต่อจากนี้ของ BIS Group คืออะไร และในฐานะผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยีชีวภาพ พวกเขาต้องการการสนับสนุนอะไร เพื่อให้เทคโนโลยี นวัตกรรมของคนไทยเพื่อคนไทยเดินหน้าไปได้เร็วขึ้น คำตอบน่าสนใจทีเดียว
ซึ่งเราเชื่อว่าเราก็มีครบนะครับก็คือ 1 ผู้ให้ทุนนะครับต้องบอกว่า
ไม่ใช่ไม่มีทุนนะมี
อ๋อเรามีผู้ให้ทุนเลย
ครับ ครับ
นะครับในส่วนของหนึ่งเรามีทุนด้วยเรามีผู้ให้ทุนให้การสนับสนุนเช่นสวทช ไบโอเทคนะครับ
ครับ
เรามีในส่วนของอาจารย์มหาวิทยาลัยที่คิดค้นงานวิจัยเก่งๆนะครับเรามีเกษตรกรผู้เลี้ยงซึ่งเป็นผู้ใช้
อ๋อฮะ
โดยตรง
ฮะ
หรือเกษตรกรที่เอาเทคโนโลยีเหล่านี้ไปใช้
ฮะ
แล้วเราก็มีบริษัท นะครับที่พร้อมเชื่อมสิ่งเหล่านี้เข้ามาด้วยกัน
เอ๊ะก็ดูเหมือนระบบนิเวศดูจะครบดีนะ
ถูกต้องครับจริงๆเนี่ยมันครบนะครับแต่เรายังขาดเรื่องบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ฮะ
regulation
อืม
ที่ อาจจะไม่ทันสมัย ที่อาจจะต้องเพิ่มเติมหรือ regulation บางอย่างที่ทำให้ สิ่งเหล่านี้ มันวงจรเหล่านี้มันเดินได้ นะครับ regulation เหล่านี้ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับ กฎระเบียบ นะครับหรือว่าเงื่อนไขของภาครัฐ ที่จะต้องสนับสนุนหรือปลดล็อกหรือเปลี่ยน กฎบางอย่างเพื่อให้การเกิดนวัตกรรมมันเกิดง่ายขึ้น นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับเรา นะครับถ้ามีผมเชื่อว่าเรามันจะทำให้เกิดการผลักดันนวัตกรรมไปได้ แบบมหาศาลเลย
BIS Group เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ตอกย้ำว่าศักยภาพของคนไทยมีอยู่มากครับ ทั้งผู้ประกอบการ องค์ความรู้ รวมไปถึงส่วนที่จะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่ม ต่อยอดให้กับห่วงโซ่อาหารของประเทศเราได้ เพียงแต่จะต้องปลดล็อกข้อจำกัด และเปิดพื้นที่ให้กับคนที่มีศักยภาพด้วยครับ ช่วงนี้พักก่อนสักครู่เดียว ช่วงหน้ากลับมาติดตามสตาร์ทอัพด้านไบโอเทคจากต่างประเทศ มีเจ้าไหนที่เขาล้ำกันบ้างไปติดตามกันครับ
แมคโครผู้นำกลุ่มธุรกิจค้าส่งค้าปลีกในประเทศไทย โดยนายพอล ฮาเว่รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร สายงานสารสนเทศทางธุรกิจ บริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน จับรีเล็กโซลูชั่นมืออาชีพด้านการวางแผนบริหารจัดการระบบค้าปลีกแบบครบวงจร เสริมแกร่งการตอบโจทย์ Omnichannel สร้างความแม่นยำในการคาดการณ์ความต้องการสินค้า ทั้งในช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ครอบคลุมการบริหารจัดการสินค้าของแมคโครทุกสาขาทั่วประเทศ และจากการคาดการณ์ที่ถูกต้องและแม่นยำของระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นี้ ส่งผลให้แมคโครสามารถพัฒนาเครือข่ายการกระจายสินค้าทั่วประเทศได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ จากพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปในยุค Digital Disruption แมคโครได้พัฒนาเพิ่มช่องทางในการดำเนินธุรกิจหลากหลายรูปแบบ และเพิ่มช่องทางออนไลน์อีกหลากหลายช่องทาง เพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่แตกต่างกันของกลุ่มลูกค้า จึงมีความจำเป็นในการเชื่อมต่อระบบบริหารจัดการสินค้าทั้งออฟไลน์และออนไลน์ เพื่อลดปัญหาการขาดสินค้าจัดส่งไปยังสาขาต่างๆ รวมถึงการให้บริการสำหรับลูกค้า B2B ซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าหลักของแมคโครที่มีทั้งผู้ประกอบการธุรกิจ โรงแรม ร้านอาหาร และลูกค้าองค์กร ที่นอกเหนือจากความต้องการสินค้าที่หลากหลายแล้ว ยังต้องการบริการที่รวดเร็ว มีประสิทธิภาพด้วย บริษัทแฟนดอมแอปพลิเคชันจำกัดเล็งเห็นศักยภาพของตลาดแฟนคลับ รวมทั้งโอกาสในการเติบโตของตลาดดิจิทัลคอนเทนต์แบบ NFT จึงเปิดตัวแฟนดอมแอปพลิเคชัน โดยนางสาวศิรโสมบริสุทธิ์สุวรรณ ประธานกรรมการบริหารหรือ CEO บริษัทแฟนดอมแอปพลิเคชันจำกัด ผู้บริหารและผู้ร่วมก่อตั้งแฟนดอมแอปพลิเคชันเปิดเผยว่า ตลาดดิจิทัลคอนเทนต์แบบ NFT กำลังได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น โดยปัจจุบันตลาด NFT ทั่วโลกมีมูลค่ารวมกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์ และมีแนวโน้มที่จะเติบโตถึง 4.5 เท่า หรือประมาณ 13,600 ล้านดอลลาร์ในปี 2527 โดยตลาดหลักเป็น Marketplace เน้นการซื้อขายอย่างเดียว ไม่มีการเชื่อมต่อหรือ connect กันระหว่างศิลปินและแฟนคลับ หรือผู้ซื้อและผู้ขาย บริษัทจึงมีแนวคิดในการพัฒนาแพลตฟอร์มที่แตกต่างออกไป โดยเปิดพื้นที่เชื่อมต่อกันระหว่างแฟนคลับและศิลปินให้เข้าถึงได้ง่าย มีความ entertain ผู้ใช้บริการสามารถเข้ามาแล้วได้รับความสนุกสนาน ตื่นเต้น รวมทั้งสร้างรายได้ในรูปแบบ Fun to Earn ถือเป็นครั้งแรกในประเทศไทย สำหรับ Fandom Application จะทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มกลางในการเชื่อมต่อ พื้นที่การแสดงของผลงานของศิลปินทุกแขนง กับความรักความชื่นชอบของแฟนคลับที่มีต่อศิลปิน สามารถสร้างรายได้ใหม่ให้กับศิลปิน ขณะที่แฟนคลับสามารถเข้าร่วมสนุกในกิจกรรมต่างๆ ผ่านการสร้าง community และ digital asset บนบล็อกเชน รวมถึงต้องการยกระดับศักยภาพวงการ T-POP ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และพร้อมจะเปิดให้ใช้บริการในเดือนสิงหาคมนี้
สนับสนุนโดย True Gigatech Tech Pro บริการจาก True Gigatech Fiber
หลังจากช่วงที่ผ่านมาเราเห็นศักยภาพของเทคโนโลยีชีวภาพหรือว่าไบโอเทคของคนไทยแล้วนะครับ ในช่วงนี้เราไปดูในเวทีต่างประเทศกันบ้าง ตอนนี้สตาร์ทอัพต่างประเทศที่ทำเรื่องไบโอเทคมีอยู่เยอะมาก และก็มีเงินทุนวิจัยจำนวนมหาศาลนะครับ ณ วันนี้มีอะไรที่เป็นนวัตกรรมที่เราจะต้องจับตา และอาจจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนไปตลอดกาลไปติดตามกันครับ
เทคโนโลยีชีวภาพมีความสำคัญและมีบทบาทอย่างมาก ปัจจุบันหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนก็ให้ความสนใจกับเทคโนโลยีชีวภาพหรือว่าไบโอเทคและช่วยกันส่งเสริมธุรกิจด้านนี้มากขึ้นตามลำดับครับ แน่นอนว่าสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ก็เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่สนใจธุรกิจไบโอเทคและต้องการสร้างธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีชีวภาพในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้กำลังได้รับความนิยมทั่วโลกโดยเฉพาะในยุคโควิด -19 เทคโนโลยีชีวภาพได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ทั้งทางด้านเกษตรกรรม อาหาร การแพทย์ และเภสัชกรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มนุษย์สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ปัจจุบันการนำวิทยาการด้านนี้มาใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวางและเด่นชัดที่สุดก็คือทางการแพทย์ ซึ่งจะก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจ และต่อยอดโอกาสทางธุรกิจเพิ่มมากขึ้นในอนาคต เรามาดูกันครับว่าความเคลื่อนไหวในต่างประเทศมีอะไรกันบ้าง ธุรกิจรายไหนกำลังเป็นที่นิยมและกำลังมาแรงในตอนนี้ เริ่มที่บริษัท Strata Oncology ที่สหรัฐอเมริกา เปิดตัวการทดสอบใหม่สำหรับเนื้องอกแข็ง ซึ่งต้องการตัวอย่างเนื้อเยื่อที่มีขนาดเล็กลงอย่างมากสำหรับการทำโปรไฟล์จีโนม ซึ่งได้ปรับปรุงการทดสอบทางพันธุกรรมสำหรับความเสี่ยงมะเร็งเต้านม เพื่อรวมการประเมินความเสี่ยงสำหรับความหลากหลายมากขึ้นของประชากร นอกจากนี้ยังมีคลินิก IVF หรือคลินิกสำหรับผู้มีบุตรยากที่ทั่วโลกกำลังให้ความสนใจ และจัดเก็บเซลล์ภาวะเจริญพันธุ์ของมนุษย์ที่แช่แข็งไว้หลายล้านเซลล์ รวมทั้งไข่และตัวอ่อน หลายคลินิกในปัจจุบันใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการติดตามข้อมูลของผู้ป่วย โดยใช้บันทึกที่เป็นกระดาษ TMRW ชีววิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มอัตโนมัติแห่งแรกสำหรับการจัดเก็บการจัดการ และการดูแลไข่แช่แข็งและตัวอ่อนที่ใช้ในเด็กหลอดแก้ว รวมถึงซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์แบบบูรณาการร่วมกันทำให้มั่นใจได้ว่า ไข่และตัวอ่อนสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปได้ โดยใช้เทคโนโลยีการระบุความถี่วิทยุ และบำรุงรักษาอย่างปลอดภัยที่อุณหภูมิการแช่แข็ง ทั้งนี้ TMRW ได้เปิดตัวไปในปี 2564 โดยมีคลินิก IVF ชั้นนำในบอสตัน เดนเวอร์ ชิคาโก และซานดิเอโกใช้อย่างแพร่หลาย DNA Script อยู่ในปารีสครับ อยู่ในกลุ่มบริษัทชั้นนำที่พัฒนาทางเลือกที่รวดเร็วและแม่นยำมีประสิทธิภาพ เป็นการสังเคราะห์ DNA ของเอนไซม์หรือ EDS สำหรับการใช้ในการวิจัยอย่างมีนัยสำคัญ โดย EDS จะอนุญาตให้สร้าง DNA ที่ยาวกว่าวิธีการอื่น ด้วยเครื่องพิมพ์แบบตั้งโต๊ะ Syntax System ซึ่งเปิดตัวในเชิงพาณิชย์ในเดือนมิถุนายนปี 2564 นักวิทยาศาสตร์สามารถพิมพ์ DNA ของตัวเองได้ตามความต้องการในห้องทดลองของตนเอง DNA Script เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มบริษัทที่ได้รับการคัดเลือกโดย Intelligence Advanced Research Projects Activity หรือ IARPA เพื่อพัฒนาระบบ DNA Base สำหรับการจัดเก็บข้อมูล และยังร่วมมือกับ Moderna และ GE Research เพื่อพัฒนาวัคซีนตามความต้องการสำหรับภัยคุกคามทางชีวภาพด้วย U-Earth Biotech เป็นสตาร์ทอัพในลอนดอนที่ให้บริการเครื่องปฏิกรณ์ชีวภาพสำหรับการฟอกอากาศ เครื่องปฏิกรณ์ชีวภาพของสตาร์ทอัพทำงานร่วมกับสารเติมแต่งเทคโนโลยีชีวภาพชนิดต่างๆ ซึ่งรวมถึงสารก่อภูมิแพ้ แบคทีเรีย กลิ่นไม่พึงประสงค์ ไวรัส เชื้อโรค และควันเคมี จากนั้นออกซิเดชันทางชีวภาพจะย่อยสารปนเปื้อนลงในน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณเล็กน้อย โดยไม่มีผลกระทบที่อันตราย โซลูชันนี้ได้รับการใช้งานในอุตสาหกรรมพื้นที่เชิงพาณิชย์ในการดูแลสุขภาพรวมทั้งเมืองอัจฉริยะด้วย ปิดท้ายที่ Spiber Inc. จากประเทศญี่ปุ่น Spiber Inc. เป็นบริษัทสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีชีวภาพ ที่ประกาศการค้นพบโครงสร้างโปรตีนผ่านการหมัก โดยไม่ต้องพึ่งพาทรัพยากรจากสัตว์และพลาสติก เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมสิ่งทอและยานยนต์ ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลญี่ปุ่น จนสามารถระดมทุนได้มากกว่า 30,000 ล้านเยน หรือมากกว่า 275 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทุนเหล่านี้ช่วยให้พวกเขาเอามาลงทุนก่อสร้างโรงงานเทคโนโลยีชีวภาพที่ใหญ่ที่สุดในโลก พวกเขายังเป็นเจ้าของสิทธิบัตรมากกว่า 200 รายการ ซึ่งวัสดุที่ผลิตจากเทคโนโลยีของบริษัทดังกล่าว จะเป็นวัสดุที่มีความสามารถในการย่อยสลายทางชีวภาพ ไม่ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม และช่วยลดการพึ่งพาทรัพยากรปิโตรเลียมแบบดั้งเดิม โดยผลผลิตจากเทคโนโลยีชีวภาพของบริษัท สามารถนำไปใช้ได้หลายอุตสาหกรรม ทั้งยานยนต์ อุปกรณ์การแพทย์ ยางรถยนต์ เป็นต้น ปัจจุบันบริษัทนี้ขยายฐานการผลิตเข้ามาในประเทศไทยแล้ว ผลิตโปรตีนชีวภาพที่นิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ดจังหวัดระยอง นับเป็นการขยายธุรกิจในต่างประเทศครั้งแรกด้วย จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีชีวภาพได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะยุคของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และตอนนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์เพียงแต่อุตสาหกรรมด้านสุขภาพเท่านั้น ยังขยายผลมาด้านอาหาร ธุรกิจการเกษตรที่สามารถนำข้อมูลมาวิเคราะห์ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น และจะเป็นประโยชน์ให้กับห่วงโซ่อาหารของคนทุกคน รวมถึงคุณภาพชีวิตที่ดีของมวลมนุษย์
จะเห็นได้ว่าเวทีโลกตื่นตัวกับเทคโนโลยีชีวภาพหรือว่าไบโอเทคอย่างมากนะครับ และประเทศไทยเราก็มีศักยภาพในการสร้างมูลค่าเพิ่ม และพาเศรษฐกิจของชาติไปข้างหน้า ทั้งสตาร์ทอัพนักลงทุนและผู้ประกอบการด้วยครับ นี่คือรายการ TNN Startup ของเราในสัปดาห์นี้ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ด้วยสีสันของประเทศจีนในการรุกคืบเศรษฐกิจอวกาศ กับการส่งคนออกไปนอกโลกไปสำรวจดูว่ามีอะไรเพิ่มเติม สำรวจดูว่าโลกในวันข้างหน้าจะเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับ แล้วกลับมาติดตามรายการของเราได้วันพฤหัสบดีหน้า 10:30 น.ทาง TNN ช่อง 16 และทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ สวัสดีครับ
จีนประสบความสำเร็จในการปล่อยยานอวกาศเซินโจว 14 ขึ้นสู่อวกาศพร้อมกับนักบินอวกาศ 3 คน เพื่อปฏิบัติภารกิจเป็นเวลา 6 เดือนตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยนักบินอวกาศทั้ง 3 คนจะทำงานร่วมกับทีมภาคพื้น เพื่อสานต่องานก่อสร้างสถานีอวกาศเทียนกงให้แล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้ ทั้งนี้องค์การอวกาศแห่งประเทศจีนระบุว่า ยานอวกาศเซินโจว 14 ซึ่งขนส่งโดยจรวดลองมาร์ช 2F ถูกปล่อยตัวออกจากศูนย์ปล่อยยานอวกาศจิวฉวน ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีน ทีมงานต้องประกอบและก่อสร้างโครงสร้างโมดูลเดี่ยว กลายเป็นห้องปฏิบัติการอวกาศแห่งชาติที่มี 3 โมดูลได้แก่ โมดูลหลักเทียนเหอและโมดูลห้องปฏิบัติการ 2 โมดูล ทั้งนี้ลูกเรือมาถึงโมดูลหลักเทียนเหอ พวกเขาจะต้องตั้งค่าสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกับมนุษย์ ทั้งเรื่องของน้ำดื่ม การผลิตออกซิเจน การนอน การสุขาภิบาล และสถานะอื่นๆ ทั้งหมดนี้เป็นการตั้งค่าสถานะที่สำคัญมากในสถานีอวกาศ ทั้งนี้งานที่สำคัญที่สุดของยานอวกาศ คือการส่งนักบินอวกาศ 3 คนจากภาคพื้นดิน ไปยังสถานีอวกาศ และนำพวกเขากลับมายังโลกได้อย่างปลอดภัย แต่ทั้งนี้ลูกเรือทั้งหมดต้องรับผิดชอบในการก่อสร้างสถานีอวกาศ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณปลายปีนี้
Travel World Package 7 GB 15 วันจาก TrueMove H แพ็กเกจเสริมเล่นเน็ตในต่างประเทศจาก TrueMove H ใช้งานง่ายมาก สะดวกเพียงกดสมัครผ่านดอกจัน 118 ดอกจัน 899 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก หรือสมัครผ่าน True iService True Money Application